สวัสดีครับน้องชายคิวทองเป็นไงบ้างน้องวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ไม่ไหวแข็งเลยนะ
อืม
แข็งมากทำไม่ไม่ยุบเลยครับ
อืม ช่วงต้นช่วงต้นเราก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลย
ไปพลาดโดนนับ
อืมเกมก็เลยยากขึ้นอีกใช่ไหมน้อง จังหวะบนเวทีวันนี้เรา
ก็
อึดอัดตรงไหนบ้างครับน้อง
ก็เอ่อมีตื่นเต้นนิดนึงครับ
อืมเพราะว่าเราเราก็ไม่เคยมาชก
ใช่ แล้วก็เขา
ในรายการ RWS เรามันกติกามันเป็นยังไงครับน้องมันแตกต่างกับ
ครับผม
muaythai ห้ายกยังไงครับกติกา
เอ่อมัน อันนี้มันใส่กันเลยฮะ
มันต้องออกอาวุธกันตลอดใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
แล้วเราก็ครั้งแรกมาที่ ชกชกอยู่บ่อยแต่ว่ามาในชกนี้ศึกครั้งแรกเลยศึก RWS เป็นไงคู่ชกของเราครับปังตอ
ใช่ครับ
ภ.หลักบุญ
แข็งมากทำอะไรไม่ได้เลยครับ แต่โดนตรงไหนเจ็บตรงนั้นแข็ง
อืม
กระดูกยังไม่ถึง
อืม
แต่
เรา
แต่ก็เก็บมาเป็นประสบการณ์ครับ
เราก็ยอมรับว่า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 พี่เขาแข็งกว่า
ใช่ ถือว่าได้วัดฝีมือไปในตัวก็
ก็ถือว่าแพ้วันนี้ก็ไม่เสียหายนะน้องนะ
ใช่ครับได้กระดูกได้ประสบการณ์ครับ
เป็นไงโดยรวมพอใจผลงานไหมวันนี้
ไม่พอใจอะไร เพราะพลาดไปโดนน้ำเลยเลยไม่พอใจ
เป็นไงน้องมาชกสามยก มาชกสามยก
ก็ ก็มันอยู่ครับ ก็ ก็ไวดีครับ
อืม
ดีครับ
และในอนาคตต่อไปจะได้เห็นคิวทองมาชกในศึก RWS อีกไหมน้อง
เห็นครับเห็น ขอกลับไปทำฟอร์มใหม่แล้วครับ
กี่กี่ไฟต์แล้วก่อนหน้านี้ที่ที่เราโชว์ฟอร์ม
สี่ไฟครับมา
สี่ไฟต์ยังไม่แพ้ใครมาสะดุดไฟต์นี้นะแต่ก็เป็นประสบการณ์ให้กับเรานะน้อง
ใช่ครับ
คิวทองอายุเท่าไหร่แล้วน้องปีนี้
เจ็ดปีครับพี่
โอ้สิบเจ็ดปียังได้อีกไกลเลยพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
ก็อยากขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้าน ก็ทำไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมครับ
ครับพี่ครับ